วันนี้ขอเกริ่นสั้นๆในร้านขาย สารเคมีเกษตร วันนี้เราพบปัญหาปุ๋ยยาปรับราคาลงแต่เกษตรกรไม่กล้าใช้กลัวเปอร์เซ็นต์ไม่เต็ม กลัว ของปลอมบ้างฉีดไม่ตายบ้างใช้ไม่ได้ผลบ้างมันมีหลายปัจจัย นะที่จะทำให้ไม่ตายหรือ ไม่ได้ผล อ่าแล้วของถูกใช้ได้ไหมในชื่อสามัญเดียวกันแต่ราคาแตกต่างกัน ใช้ได้ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นลดต้นทุนในการทำการเกษตรด้วยซ้ำไปเพราะเราเชื่อว่าเกษตรกรอ่ะ จากที่ ครอบครัวเราใช้นะ ที่เจอในครอบครัวหรือออกไปดูแปลง ไม่ค่อยเห็นเกษตรกร ใช้สารตัวเดียวในการกำจัดแมลงหรือกำจัดวัฏอ่า เขาเรียกว่า ศัตรูพืช ไม่เคยเห็นเกษตรกรใช้สารตัวเดียว แต่ถ้า เราเห็นเกษตรกรใส่หลายๆตัวเลยแน่นอนมันเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดศัตรูพืชแน่นอนแต่ต้องใส่ในอ่า ในกระบวนการที่ถูกวิธี นะดังนั้นเราจำเป็นไหมจะต้องซื้อ สาร ทางเคมีเกษตร ที่มีราคาสูง เพราะเราใส่หลายตัวอยู่แล้วแน่นอนประสิทธิภาพมันดีมากขึ้นอยู่แล้วแต่ต้องคำนึงถึงว่าสารที่เราซื้อหรือชื่อสามัญที่เราซื้อมันผ่านการตรวจสอบไหม จะผ่าน การตรวจสอบจากกรมวิชาการเกษตรเราดูที่ฉลากก็ได้หรือเราเอาฉลากมันมีที่แอปเราสามารถโหลดแอปแล้วดู ว่า สารนี้ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานของรัฐมาไหมแน่นอนเขามีกฎหมายกำหนดอย่างเช่นยกตัวอย่างนะสารบางชนิด สารออกฤทธิ์เขากำหนดกฎหมายเขากำหนด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ละบริษัทจะใส่สารเสริมประสิทธิภาพอะไรลงไปหรือตัวทำละลายอะไรลงไปในนั้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แน่นอนเขากำหนด สี่สิบ นี่คือสารออกฤทธิ์แต่สารเสริมประสิทธิภาพอะไรเขาจะใส่อะไรกฎหมายไม่ได้ห้ามแต่เขาห้ามไม่ใช่ทุกตัวนะสี่สารไม่ใช่สารทุกตัวใส่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าชื่อสามัญแต่ละชื่อสามัญจะมีการกำหนดเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกันแต่ต้องตามกฎหมายที่กำหนด เราเราถ้าเราเห็นฉลากเราตรวจสอบ อ่ามีการมีฉลากเรียบร้อยผ่านกรมวิชาการแน่นอนใช้ได้แน่นอน แล้วราคาก็ลดต้นทุนมา แค่นั้นเองแล้วเรายกตัวอย่างยาฆ่าหญ้าที่พบปัญหาตอนนี้ยาฆ่าหญ้า ยากำจัดวัชพืชอ่ะมันถูกลง มันถูกลงมาก ปีแล้วพันสองพันสามปีนี้เหลือ สี่ห้าร้อย ลูกค้าไม่กล้าใช้ เพราะกลัว ใช้ไม่ได้ผลหนึ่งใช้ไม่ได้ผลมีหลายปัจจัย หนึ่ง ดูเลยปัจจัยแรก ค่าของน้ำเป็นกรดเป็นด่างหรือเปล่า ถ้าเป็นสารกำจัดศัตรูพืช เราสามารถใช้ตัวค่าวัดของน้ำได้ เพราะส่วนใหญ่จะใช้น้ำที่จากบาดาลหรือลำคลอง เราก็ไม่เคยได้วัด เราเชื่อว่าเกษตรกรไม่เคยได้วัด ถ้ามันเกิน เจ็ดแปด นี่ตัวทำเป็นกรดเป็นด่าง แน่นอน สารกำจัดแมลง บอกเลย ใช้ได้ไม่เต็มที่แน่นอน ฆ่าได้ไม่เต็มที่แน่นอน กำจัดไม่ได้เต็มที่แน่นอน นี่คือปัญหาที่เราพบเจอ แล้วก็ถ้าเป็นยาฆ่าหญ้า เห็นไหม ทำไมราคามันมีหลากหลายแต่ละบริษัทแตกต่างกันออกไป สารออกฤทธิ์เขากำหนด กรมวิชาการเขากำหนดไว้แล้วว่าสารออกฤทธิ์กี่เปอร์เซ็นต์ของแต่ละบริษัทเขาก็จะเท่านั้น แต่ที่จะแตกต่างกันคือ สารเสริมประสิทธิภาพที่แต่ละบริษัทเขาจะใส่ลงไป แน่นอนทุกบริษัทเขาต้องแข่งกันพัฒนาอยู่แล้ว พัฒนาเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพดีขึ้น หรือเขาจะใส่สารเสริมประสิทธิภาพตัวทำละลาย เข้าไปเพิ่มเพิ่มแล้วแต่สูตรของแต่ละบริษัท แต่ถ้ามันผ่านหน่วยงานของรัฐ แน่นอนเขาไม่ปล่อยออกมามั่วซั่วมาให้เกษตรกรใช้แบบไร้ประสิทธิภาพอยู่แล้ว สังเกตไหมจะมีอยู่สอง เราจะเห็นสูตร ถ้าเป็นยาฆ่าหญ้าจะมีสูตรทนฝน ปลอดฝน ถ้าเขาใส่สารเสริมประสิทธิภาพตัวทำละลายลงไปที่มีสูตรของเขาอ่ะ ก็จะมีราคาแพงมากขึ้น แต่แน่นอนการออกฤทธิ์เปอร์เซ็นต์เท่ากันหมด ถ้ามากกว่านั้นน้อยกว่านั้นคิดเหรอว่าจะผ่าน อ่า แล้วเรามาดู พอดีที่ร้านก็ใช้เครื่องตัวนี้เหมือนกัน หาซื้อได้ตาม Lazada Shopee อะไรซื้อได้หมดเลย ตัวไม่กี่บาท ร้อยกว่าบาทสะ เอาไว้วัดค่าของน้ำ ว่ายาจะใช้ได้มีประสิทธิภาพหรือเปล่า ร้านก็ซื้อไว้อ้วนหลายอันใช้ไม่กี่ <laughs> ก็พัง พังก็ซื้อใหม่แต่ เนี่ย ตัวเนี้ย เครื่องวัดค่า เอช พี ว่าเราจะ อ่า นอกจากสารปรับสภาพดินแล้ว เรามีสารปรับสภาพน้ำด้วย ถ้าเราวัดแล้วเราใส่ อ่า มันเป็นกรดเป็นด่างเยอะ เราก็ใส่หย่อนสารไปเพื่อให้ยากำจัดศัตรูพืชมันมีประสิทธิภาพเต็มเปอร์เซ็นต์ที่กรมวิชาการเขารับรองมา น้ำเนี่ยมีผล ผลทำให้เขาเรียกว่าถ้าไม่อยู่ในค่าของ หก ห้าจุดห้าหก ถ้าเจ็ดเงี้ยปกติ แต่ถ้าเลยแปดหรือต่ำกว่า อ่า ห้าจุดห้า เงี้ยก็สาร อ่า สารที่เราใช้กำจัดศัตรูพืชเนี่ย มันไม่เต็มประสิทธิภาพแน่นอน ดังนั้น อ่า แล้วแต่ เกษตรกรหรือลูกค้า เลือกชั่งใจเอาว่า เราจะลดต้นทุนโดยการใช้เคมีเกษตรที่มีชื่อสามัญเดียวกันเนี่ย แต่ราคาถูกกว่าได้หรือเปล่า แต่แต่โดยส่วนตัว นะ ได้เพราะเราสัมผัสมาอยู่ในครอบครัว เราไม่เห็นพ่อแม่พี่เราจะใช้อ่าสารกำจัดศัตรูพืช ชนิดเดียวเลย สามัญเดียวเลย โอ้โห ใส่หมด เวลาฉีดยาใส่เยอะมาก ดังนั้นมันต้องมีประสิทธิภาพมากกว่าอยู่แล้ว เราก็ชั่งใจเอา แล้วแต่ ว่าเราจะเลือกซื้อ หรืออ่าในชื่อสามัญเดียวกัน ที่มีราคาถูกกว่าหรือแพงกว่า แต่โดยกรมวิชาการโดยหน่วยงานของรัฐเนี่ยเขากำหนดเปอร์เซ็นต์มาอยู่แล้วในแต่ละชื่อสามัญ แต่เราอยากจะบอกว่าเวลาอ่าให้เราจำชื่อสามัญอย่าจำชื่อการค้า ชื่อการค้ามันเป็นชื่อของที่แต่ละบริษัทเนี่ยเขา ตั้งขึ้นมาเพื่อให้แตกต่างจากบริษัทอื่น แต่ชื่อสามัญเนี่ย มันต้องเหมือนกัน แล้วเขาก็แยกกลุ่ม เอ หนึ่ง บี หนึ่ง บี อะไรเนี่ย เราจะได้สลับกลุ่มในการใช้ ยาฆ่าแมลงได้ได้ได้ถูก อ่าอ่าอันนี้คือปัญหาที่เจอนะในพอพืชผล เขาเรียกว่าพอพอพออยู่ในช่วงภาวะ อ่าปุ๋ยยาถูกลงเยอะ ลูกค้าไม่กล้าซื้อกลัวปลอมบ้างอะไรบ้าง ไม่ต้องกลัวที่ร้านมีใบอนุญาตครบทุก อย่างคนขายผ่านการอบรมมาทุกคน ผ่านการทำข้อสอบมาผ่านอะไรมา แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร เจอกับชีวิตจริงทุกวัน ฝากไว้ด้วยนะคะ